Good morning student. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับวิชานาฏศิลป์ ในระดับชั้นป .หก Today we learn about การแสดงนาฏศิลป์ การแสดงนาฏศิลป์เนี่ยค่ะ มันก็จะแบ่งประเภทออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภท แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้การแสดงนาฏศิลป์ เราไปรู้จักววิธีการถอดหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีกันก่อนนะคะ วิธีการถอดหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนแบบง่าย นักเรียนสามารถปฏิบัติเองได้ที่บ้าน รวมถึงสามารถที่จะบอกกล่าวบุคคลในครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตนเอง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้นักเรียนล้างมือด้วยสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนถอดหน้ากากอนามัย สอง ขณะถอดให้ดึงตรงสายใบคล้องหู เพื่อป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อน สาม เมื่อถอดหน้ากากออกแล้ว ให้พับหน้ากากด้านในเข้าหากัน สี่ การใช้แมสควรใช้แค่ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ที่สำคัญจะต้องห่อด้วยกระดาษทิชชู่ หรือใส่ถุงปิดผนึกให้มิดชิด ห้า ให้นำหน้ากากอนามัยนะคะ ที่มีการปิดผนึกแล้วทิ้งลงในขยะสีเหลือง เพียงเท่านี้นะคะก็จะช่วยให้นักเรียนลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโรคได้แล้วนะคะ อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected.
People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นการแสดงที่สร้างความเพลิดเพลินและความสนุกสนาน ซึ่งเป็นการแสดงที่เกิดมาจากการเลียนแบบกิริยาท่าทางของคนและสัตว์ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายคล้ายกับอารยธรรมของอินเดีย คืออะไรนักเรียนทราบไหมคะ ก็คือการละเล่นเพื่อผ่อนคลายและการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแสดงนาฏศิลป์จะประกอบไปด้วย การฟ้อนรำ ดนตรี การขับร้อง และนำมาผสมผสานกันให้เกิดเป็นการแสดงที่สวยงาม การแสดงนาฏศิลป์ไทยจะแบ่งออกเป็น โขน ละคร ระบำ รำ และการแสดงพื้นเมืองซึ่งรูปแบบของแต่ละการแสดงก็จะแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูลักษณะของการแสดงในแต่ละประเภทกันนะคะ ประเภทที่หนึ่ง โขน โขนจะถือได้ว่าเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยที่มีเอกลักษณ์ มีการแสดงเป็นเรื่องราว และมีการผสมผสานกันระหว่างศิลปะแขนงต่างๆ มีทั้งการร้อง การรำ และการเต้น ซึ่งการแสดงโขนจะมีลักษณะสำคัญเลยนะคะ คือผู้แสดงจะต้องสวมศีรษะโขน และมีการรำท่าทางตามบทพากย์ มีการเจรจาของผู้พากย์ การแต่งกายนะคะ จะแต่งกายด้วยชุดยืนเครื่องเท่านั้น และที่สำคัญ เรื่องที่นิยมแสดงคือเรื่องรามเกียรติ์ คุณครูนะคะได้นำตัวอย่างการแสดงโขนมาให้นักเรียนได้ชมกันด้วย การแสดงโขนชุดนี้นะคะจะเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงลักษณะการรำตามบทพากย์เจรจา ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะ
พระเฮยเวยลูกพระพายไอ้หนุมาน เอ็งขนก้อนหินมาเกินการมองดูดังภูเขา ขอให้เจ้าโยนลงมาคลาละสองก้อน เราจะคอยรับเอาสิงขอนไปถมทิ้งในชลทาน
ชักไอ้ลูกพระการไอ้นิลพัท ใหญ่มาทานทัดเกี่ยงงอนเรื่องก้อนศิลา เมื่อแรกเอ็งขนมาสี่ก้อนใหญ่ กูขอให้โยนคีรีทีละสอง ไอ้อันธพาลลิงกลับยิ่งพยองหวังประลองกำลัง เฮ้ยไอ้กาลีทีกูมั่งกูไม่ยั้งมือ
มามะไอ้หนุมานเมื่อดึงดื้อจะลองดู เฮ้ย อีกสิบเท่านี้ตัวกูก็ไม่กลัว เก็บสองมือไว้กับตัวไม่ต้องจับ ใช้เพียงเท้าเข้าลองรับยืนหลับตา
ลองสิวะไอ้อหังกามาลองดู แม้นมึงใช้เท้ารับของกูเป็นได้ดูดี ไอ้ลิงเฉลยมึงกล้าดีเข้ามาลองดู
บัดนั้นรัวแล้วเชิด
โอ้โห
อืม
แม่นะครับนี่แค่เรื่องราวเพียงส่วนหนึ่งของจองถนนนะฮะ
ใช่ครับ
ครูไก่เชิญครับ
โขนพระราชทานนะครับโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปีนี้นะครับจะจัดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
เสาร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม
แล้วก็มีรอบนักเรียนในวันธรรมดาด้วยครับผม
อืมคุณเท่ง
รับรองว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่เราจัดนะครับผมเอาละครับขอขอบพระคุณนะครับครูไก่ครูสุรัตน์จงดานะครับขอบพระคุณครับ
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณครับผมนะฮะ
ครับผม
ช่วงหน้านะครับสามน้ารออยู่นะครับนายโย่งนพลงจำอวดหน้าม่านสักครู่ครับคุณพระช่วย
อ่ะ ครับ
บี โอ แคล แคลเซียม เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ที เอ็ม บี
ประเภทที่สอง ละคร การแสดงละครจะเป็นศิลปะการร่ายรำที่แสดงออกกันเป็นเรื่องราว มีการพัฒนามาจากการเล่านิทาน มีการดำเนินเรื่องด้วยการร่ายรำเข้ากับบทร้อง ทำนองเพลง ซึ่งวงดนตรีที่บรรเลงประกอบการแสดงจะใช้เป็นวงปี่พาทย์ การแสดงละครจะมีหลายประเภท ซึ่งแต่ละประเภทจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ประเภทที่สาม รำและระบำ การแสดงรำและระบำเป็นการแสดงท่าทางการร่ายรำประกอบเพลง ดนตรีและคำร้อง จะไม่เล่นกันเป็นเรื่องราว จะเน้นในเรื่องของการรำที่สวยงาม ซึ่งการรำและระบำจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป การรำ จะเป็นการร่ายรำที่ใช้ผู้แสดง หนึ่งถึงสอง คน ไม่เล่นกันเป็นเรื่องราว อาจจะมีการขับร้อง หรือไม่มีการขับร้องประกอบการรำ แต่จะมีกระบวนท่ารำที่มีความเชื่อมโยงกัน เป็นท่ารำเฉพาะสำหรับการแสดงนั้นๆ เช่น การรำรจนาเสี่ยงพวงมาลัย
ระมังนา คิดพลางนางเสียง มาลา ว่าเคยสม พี่รมรัก พวงมาลัย นี้ไปตอง เจ้าเงาะรูปทองจงประจักษ์ เสียง แล้วชมยงนงลัก ทินทักทิ้งปวง มาลัยไป
ระบำเป็นการแสดงที่มีผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไป จะมีกระบวนท่ารำที่คล้ายคลึงกัน ไม่เล่นกันเป็นเรื่องราว มีบทขับร้องประกอบการร่ายรำ การแต่งกายสามารถแต่งกายได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการแสดงนั้นๆ อาทิเช่น การแต่งกายด้วยชุดยืนเครื่อง และการแต่งกายด้วยการห่มสไบ เช่น การแสดงระบำดอกบัว
กล่าวค่าคณะระบำร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาฏไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสรา และชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร ทิศอำไพ อันปทุมยอดพกา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุงฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าขมรบินว่าวอนฟอนสุพรรณ
ประเภทที่สี่ การแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองมีรูปแบบและลักษณะการแสดงที่แตกต่างกันไปตามวิถีชีวิตของแต่ละท้องถิ่น รูปแบบการแสดงพื้นเมืองมีทั้งการแสดงที่เป็นแบบเรื่องราว การแสดงด้วยการร่ายรำ การแสดงที่เป็นแบบขบวนแห่ ส่วนลักษณะการแสดงจะมีทั้งการรำเดี่ยว รำคู่ และรำหมู่ ซึ่งการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภูมิภาคของไทยจะมีจุดมุ่งหมายที่คล้ายคลึงกัน คือ แสดงเพื่อบวงสรวงหรือบูชาเทพเจ้า แสดงเพื่อความสนุกสนานในเทศกาลต่างๆ แสดงเพื่อเป็นสิริมงคล และแสดงเพื่อสื่อถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ ลักษณะเฉพาะของการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือจะมีลักษณะที่มีความอ่อนหวาน นุ่มนวล เนิบช้า ตามลักษณะและวิถีชีวิตของคนภาคเหนือ เช่น การแสดงฟ้อนเล็บ ลักษณะเฉพาะของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคกลาง จะมีลักษณะที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในภาค จะสะท้อนให้เห็นถึงการประกอบอาชีพ ชีวิตเรียบง่าย เน้นความสนุกสนาน บันเทิง เพื่อผ่อนคลายหลังจากการทำงาน เช่น เต้นกำรำเคียว
มากันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมา พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป
ย
แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ
ไป๋กันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไปหรือไป
ย
พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ่ยไปเอ่ยน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่
เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น
ย
อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลิน
ลักษณะการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคอีสาน จะมีลักษณะที่ถ่ายทอดถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นในด้านของความเชื่อและความบันเทิงต่างๆ เช่น เซิ้งบุญบั้งไฟ ลักษณะเฉพาะของนาฏศิลป์พื้นเมืองภาคใต้ จะมีลักษณะที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่การประกอบอาชีพของคนภาคใต้ ลักษณะจะมีจังหวะและทำนองที่คึกคัก เช่น ระบำ ล่อนแร่ สรุปนะคะนักเรียน การแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยจะมีรูปแบบการแสดงที่มีความแตกต่างกันไป เช่น โขน ละคร รำ ระบำ และการแสดงพื้นเมือง ซึ่งลักษณะการแสดงนั้นๆ ก็จะมีจุดมุ่งหมายที่คล้ายคลึงกัน คือเพื่อความสนุกสนาน ผ่อนคลายความเครียด การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงยังสามารถบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในสังคม และท้องถิ่นนั้นๆด้วย ส่วนแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใน worksheet ไม่ต้องทำลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีใบงานให้แล้วก็พิมพ์ลงในใบงานเลยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เซฟรูปมาส่งคุณครูด้วย ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ